กราบสำบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเฒ่าบ่าวผู้ไทยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะ มื้อนี้กะบ่าวเฒ่าบ่าวผู้ไทยกะได้เดินทางเข้ามาบ้านหนึ่งเนาะ เข้ามาทักทายสบายดี น้องนัดหรือว่าสาวนัดเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นกะบ่าวเฒ่าก็ยังบ่ฮู้พ่อแม่พี่น้องเนาะ กะมื้อนี้ก็ได้เดินทางเข้ามากับลุงใหญ่แล้วก็บ่าวพองเพิ่นเนาะ ก็ สิเป็นจังไดก็เข้าไปติดตามรับชมกันเลยเนาะ โดย พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่าวเฒ่าบ่าวผู้ไทยก็มาฮอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็เข้าไปทักทายสบายดีกับน้องเพิ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย
ดีแล้ว
โดยสบายดี
สบายดี
สบายดี
โดย
โดยเนาะ บ่าวเฒ่าบ่าวไทยก็ได้เข้ามาทักทายสบายดีน้องเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะน้องชื่อว่าจังใดเนาะนี่
ชื่อนัด
ชื่อนัด
น้องนัด
โดย
ทาง FC ว่าพากันน่าสิฮู้แล้วเพราะว่ามาทักว่า
อ๋อ
โดย
พากันได้สัมภาษณ์น้องเพิ่นเทื่อนึงแล้ว
โดยเพราะว่าลุงใหญ่ก็เข้ามาครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง
โดย
โดย
อ๋อทางลุงใหญ่กับบ่าวพานี่
โดย ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองแล้วว่าบัดนี้
โดยโดยโดย
อ๋อมีแต่เฮาคนเดียวเนาะ
ที่สองแล้ว โดย
โดย
ตำอิดตำอเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม
เอาก็บ่เป็นหยังเนาะ
ทักทายไปเลยเจ้าถามอายุน้องเพิ่น
โดย น้องหลานี่อายุเท่าใดแหละ
18
18
โดย
7 ปี
อ๋อเฮ็ดอาชีพหยังน้องหลานี่
เฮ็ดนา
เฮ็ดนา
ไปเห็นหน้า
แล้วนาเด้จ้ะ
แล้วนาก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
อยู่วัวเลี้ยงควาย
อ๋อ บ่ได้เฮ็ดอาชีพหยังบ่จ้ะ
แล้วก็ปลูกมัน
ปลูกมันคือกัน
โดย
อาชีพเสริมเนาะ
อ๋ออาชีพเสริมเนาะ ครอบครัวน้องหลามีอยู่จักคนน้องหลานี่
สี่
สี่คน
โดย
น้องหลาเป็นลูกคน
ลูกกก
ลูกกก
กบ
ลูกคนโตเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม เนาะ
อ๋อน้องหลาเคยเรียนหนังสืออยู่บ่
เคย
ฮอดม.ใดน้องหลา
ม.1
ม.1อ่านได้เขียนเป็นอยู่บ่
เป็น
อ๋อเนาะใครกว่าบ่ได้เรียนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
เป็นหยังคือออกโรงเรียนน้องหลา
บ่มีเงินเรียนต่อ
มีเงินต่อ
บ่มีทุนการศึกษา
โดย
ออกได้จักปีแล้วน้องหลา
3-4 ปีแล้ว
อ๋อ3-4 ปีแล้ว
โดย
โอเคเนาะ
3-4 ปีเพิ่นได้ออกเรียนมาแล้วเนาะ
โดย
แต่หลักๆแล้วนี่น้องหลานี่ได้เปิดใจบ่
โดย
อ๋อได้เปิดใจลุงใหญ่
โดยตอนลุงใหญ่มาชุดนั้นเพิ่นก็ลุงใหญ่ก็เลยสัมภาษณ์เพิ่นไปครั้งหนึ่งเนาะ
โดย
กะการเพิ่นว่าเปิดใจพี่น้องเนาะ
โดย
กะเฮาก็เข้ามารอบนี้ก็เข้ามาถามเนาะแต่ว่า ตั้งแต่เพิ่นว่าเปิดใจมานี่ก็มีผู้ มาติดต่อหรือว่ามาโอ้ลมนำได้บ่
มีก็มี
มีแล้ว
มีอยู่เนาะ
แสดงว่ามีแบบว่าพิเศษแล้วบ่
อ๋อ
หรือว่าคบหาไปกันเรื่อยๆแบบว่าพูดคุยกันไปแบบ
แบบคุย
หมู่แบบเพื่อน คุยกันไปเนาะ
โดย
ตอนลุงใหญ่เข้ามานี่
แต่ว่ายัง
เพิ่นได้แจกเฟซแจกไลน์เป็นที่เรียบร้อยบ่ลุงไง
เจ๋งเนาะบ่เฒ่าเอ้ย
เรียบร้อย
อ๋อแต่ว่าบ่าวท่าบ่าวผู้ไทยนี่ยังบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเลยมื้อนี้นี่
เรียบร้อยแล้ว <laughs>
สิเอาไปฝากพี่ฝากน้องเนาะ
เฮ็ดเพิ่น โดย
บ่พลาดแน่นอนมื้อนี้
หรือ
แต่เก่าคือว่าไปนำกันอยู่ลุงใหญ่แต่มื้อหน้าคือได้ถ่ายแต่จิมเจ้ามื้อน่ะเนาะ
เฮากะ เจ้าไปเลี้ยงงัวมื้อน่ะ
อ๋อ ลืมบ่าวเฒ่าเนาะ
<laughs>
โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยกะเลี้ยงงัวเนาะกะขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเอ้าเก่าเรื่องกันเลยลุงใหญ่
เนาะ โดย โดยเนาะ ทาง ลุงใหญ่ก็ได้เข้ามาหาน้องเพิ่นเป็นครั้งที่สอง
โดย
โดยพี่น้อง แล้วก็มีทางย่าอ้ายเพิ่นย่าอ้ายใจดีเนาะก็ทางประเทศเพื่อนบ้านเฮาพี่น้อง ก็เพิ่นก็บ่ประสงค์ออกนามเนาะ
หมอออกชื่อเสียงเนาะ
โดย
โดยบ่ออกชื่อเสียงบ่ประสงค์ออก
โดย
อ๋อ
นามนี่ก็คือว่าผู้ใหญ่ใจดีแท้พี่น้องเนาะเพิ่น
อ้าวมีข่าวดีตัวมื้อนี้
มีพี่น้อง
โดย
ก็ว่าเพิ่นก็ เห็นคลิปน้องเพิ่นเนาะเพิ่นก็แบบว่าอีดูสงสารนั่นแหละ
โดย
โดยดูตนน้องเพิ่นว่าซั่นเพิ่นก็ได้มอบหมายให้ลุงใหญ่เป็นสะพานบุญมามอบเงินให้น้องเพิ่นจำนวนหนึ่งพี่น้องกะย่าอ้ายเพิ่นว่าบ่หลายดอกหาแต่ว่าอยากให้น้ำใจน้องเพิ่น
ก็ น้ำจิตน้ำใจเนาะ
โดย
โดย
เล็กๆน้อยๆเนาะ
โดยโดยโดยเพิ่นก็ว่า
แต่สำหรับเฮานี่ก็ยิ่งใหญ่พอสมควรเนาะเงินจำนี้นะ
แม่นแม่นพี่น้องเนาะ ทั้งกะ
เพราะว่าเฮาก็บ่เคยได้นะเนาะลุงใหญ่
โดยกับผู้เพิ่นมอบกะเพิ่นเว้าว่าบ่หลายเนาะแต่ว่าทางผู้เฮารับนี่ก็คือว่ามากมายเลยเนาะ
โดย
แม่นพี่น้องเนาะเพราะว่าทางเฮาก็ได้ ยินดีรับไปว่าน้ำใจเฮาเนาะแต่ก็
เท่าใดก็อย่าขอแต่ว่า เพิ่นมอบให้น้องเพิ่นหรือว่าแต่ละงานแต่ละงานเนาะ
แม่น แม่นแม่นแม่น แม่นพี่น้องเนาะ
คันว่า เพิ่นมอบให้เท่าใดเฮาก็ ไปให้ทางที่เฮาไปสัมภาษณ์เนาะ
แม่นแม่นแม่นนะ
ไปฮอดจอดถึงอยู่แล้วเนาะลุงใหญ่
แม่นนะ ทางเฮา
สิเป็นน้ำจิตน้ำใจ เล็กๆน้อยๆก็บ่เป็นหยังเนาะ
โดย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 
เฮาก็ยินดีเสมอพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยเพราะว่าทาง ผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้มอบหมายให้ลุงใหญ่ลุงใหญ่ก็ได้เข้ามากะมื้อนี้ก็ เกือบค่ำเลยพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนั้นก็ทางบ้านเฮาก็มีเวียกมีงานแน่เพิ่นก็ได้โทรตามลุงใหญ่อยู่เพิ่นว่าลุงใหญ่เอ้ยไปแล้วบ่ก็ได้บอกเพิ่นว่ายังมีเวียกมีงานติดอยู่เนาะลุงใหญ่ก็ได้ไปมอบสองบอนพี่น้องมื้อนี้เนาะ ก็ได้ไปเป็นสะพานบุญให้สองบอนมื้อนี้เนาะก็ได้ไปมอบทั้งบ้านอื่น
โดยโดย
แล้วก็ลุงใหญ่ก็ช่วงบ่ายๆมื้อนี้ก็เกือบค่ำเลยเนาะก็ลุงใหญ่ก็ได้เข้ามาหาน้องนัดเพิ่นเพราะว่า
โดยโดย มีแต่บ่าวเฒ่าบ่าวผู้ไทยได้แต่มายินดีนำลุงใหญ่กับน้องเพิ่นเนาะ
โดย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 พี่น้อง
มาพานี่ก็สิมารับน้องๆเพิ่นนี่แหละนั่งให้สัมภาษณ์น้องเพิ่น
<laughs> เนาะ
โดยโดยโดย
<laughs> มาพาใกล้กันเนาะ
<laughs>
ก็หยอกๆกันไปพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ทั้ง โดย ทั้งทีมงานเฮาก็มีแต่มายินดีกับน้องเพิ่นเนาะ
โดยโดย
เพราะว่าเฮาก็มายินดีแล้วก็มาทางว่า อวยพรให้ทางยาอ้ายเพิ่นเนาะที่เพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจ
แต่เพิ่นบ่ออกชื่อบ่ลุงใหญ่
บ่เพิ่นบ่ประสงค์ออกชื่อเพิ่นว่า
อ๋อ
โอ้ยลุงใหญ่เอ้ยฉันไปมอบเงินเป็นน้ำใจให้น้องแน่
โดยโดย
กะลุงใหญ่ก็ได้สอบถามเพิ่นไปหาแต่ว่าลุงใหญ่ก็ได้ทักทายได้พูดคุยกับเพิ่นแล้ว เพิ่นก็ว่าบ่ประสงค์ออกนามเนาะ ก็นี่ก็คือว่าผู้ใหญ่ใจดีแท้พี่น้องเนาะ
โดยโดย
แบบเฮ้ยได้เฮาก็
แต่ว่าบ่ท้าบ่าวผู้ไทยสิขอถามน้องเพิ่นจักหน่อยเนาะลุงใหญ่
โดยโดยโดยได้
ก่อนสิ มีข่าวดีสิมอบเงินให้น้องเพิ่นเนาะแต่ว่าบ่าวเฒ่าขอถามแป๊บหนึงเนาะ
โดย โดยโดย
ก็หลักๆแล้วนี่น้องหลานี่ อยากคบหาดูใจกับหนุ่มๆนี่ อยากมีคนมาดูแลหรือว่ามาสร้างมาสาแท้บ่หรือว่าแค่คุยลิ้น
ก็ถ้ามีแท้ก็ แบบ ก็คุยกันไปก่อนถ้าแบบอันนี้ก็
ๆคันว่ามักฮักแท้ก็ โอเคเนาะตกลงปลงใจเนาะ
โดย
แต่ว่าคันเข้ามานี่ มาแบบบ่ให้ตัวเนาะ
โดย
เขามาแบบจริงใจแท้มาสร้างมาสาเนาะ
โดย
โดย
คันว่าเพิ่นเข้ามาในฐานะแบบเป็นพ่อฮักแม่ฮักนี่ก็น้องหลาก็ยินดีบ่น้องหลา
โดยยินดี
อ๋อเนาะ โดยโดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ตั้ง
แต่ว่า
เปิดใจมานี่มีแบบว่าผู้หลักผู้ใหญ่ได้โทรเข้ามาบ่มีผู้หลักผู้ใหญ่ติดต่อมาบ่หรือว่าเป็นแบบหนุ่มๆเข้ามาจีบว่าซี่นะ
มี
มีเนาะ
มีเนาะ
มีแบบพิเศษบ่
บ่
ก็ยังเนาะ
โดย
อ๋อก็ยังแบบว่ามีแบบว่าผู้ว่าเว้าตกลงกันว่าเออเบิ่งใจกันไปก่อนมีบ่แบบนี้ก็
จะแบบคุยไป
คุยกันไปก่อนเนาะเพราะว่า
คุยกันไปก่อน
มื้อที่ว่าพาได้มาสัมภาษณ์น้องเพิ่นก็
โดย
มีทาง FC เพิ่นเนาะทักมาขอเฟซพากัน
อ๋อ
โดย
ได้ให้เพิ่นไป
จัดให้เลย
จัดให้เลย
โดยโดย
ทางเฮา
แต่มื้อนี้บ่เท่าก็อยากสิเอาแบบรูปแบบอันลุงใหญ่กับบ่าวพาเพิ่นแหละมื้อนี้เนาะ
โดย
เอาตามกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าทีมเดียวกันเนาะ
แม่น
ก็หลักๆแล้วนี่น้องหลานี่ได้โฟกัสอายุอยู่บ่
บ่
บ่จำกัด
โดย
แบบจำได้ก็ได้เนาะ
โดย
ประเทศเด้น้องหลา
ประเทศก็
บ่จำกัด
บ่จำกัดคือกันบ่
โดย
โดยโดยแบบใดก็ได้เนาะ
บ่จำกัด
ขอแต่ว่ามาสร้างมาสาแล้วก็ หักแพงกันเนาะ
โดย
อยู่นำกันจนแก่เฒ่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ มักหักทางครอบครัวเฮาเนาะ
โดย
แบบเบิ่งแยงกันได้ว่าซั่นจ้าเนาะ
โดยก็เฮา
มาสร้างมาสาน่ะ
ถามน้องอีกหนึ่งเนาะ
โดย
ก็คำว่าบ่จำกัดเนาะ ก็บ่จำกัดนะก็คือว่าบ่จำกัดแบบว่าเฮาสิแบบว่าถ้าเพิ่นมาแบบว่าเป็นชู้เป็นแฟนอยากคบหาน้องดูใจกันนี่น้องบ่จำกัดเลยบ่ถ้าว่าสมมุติว่าเพิ่นเข้ามาแล้วคบหากับน้องนี่เพิ่นมาหาแบบว่า ชูว่าเพิ่นมีอายุหลายนี่นะ น้องบ่จำกัดบ่หรือว่าคำที่บ่จำกัดน่ะก็คือว่าคบหาแบบว่าเฮาพูดคุยไปแล้วก็ติดต่อกับเพิ่นแบบผู้หลักผู้ใหญ่ไปสิ หรือว่าแบบว่าเป็นชู้เป็นแฟนก็ได้บ่อันที่บ่จำกัดนะ
ก็แบบคันแบบอายุใหญ่หลายก็ บ่อันนี้ปานใด
ก็คือหมายความว่าบ่จำกัดนี่ก็คือว่าเฒ่าแก่แบบว่าอายุหลายก็ได้หาแต่ว่า
เฒ่าแฮงก็ได้เนาะ
ได้แต่ว่ามาพูดมาคุยกันซื่อ
แต่อยากเว้าอยากถามตรงๆจากน้องเพิ่นเนาะ
ๆโดยแต่ว่าถ้าเป็นชู้เป็นแฟนก็อีกแบบหนึง
โดย
แบบหลักๆแล้วก็
โดย
อยากให้น้องนี่ได้เว้าโดยตรงเลยแบบเรื่องอายุนี่เนาะมันสำคัญได้เนาะ
โดยโดยโดย โดยโดย
เพราะว่าบางเทื่อนี่ แบบ70-80 สิเข้ามาแบบนี้นี่บางเทื่อเพิ่นน้องหลานี่ได้เว้าไปทางใหม่ก็
โดยโดยโดย โดย
มันสิบ่ตรงปกเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย
แม่นแม่น
บางทีเพิ่นทักมาเนาะเพิ่นทักมาก็เอ้าคือบ่คุยนำเนาะเพราะว่าอายุเพิ่นหลายเนาะเพราะว่าเรื่องนี้เราก็อยากให้ทางน้องเพิ่นน่ะบอกความจริงเนาะว่ารับ
แม่นแม่น
โดยโดยโดยแต่ส่ำใดส่ำใดเนาะ
อายุส่ำใดได้แหน่คุยได้แหน่เนาะ
แบบ
โดย
โดย
เว้าตามความจริงเลยเนาะเพราะว่าเรื่องนี้ก็มันก็บ่แม่น
โดย
การแสดงเนาะ
โดยโดยนี่คือเรื่องจริงเนาะโอ้
มัน เรื่อง
โดย
โดยเนาะแต่บ่อยากให้
อ่า
เว้าตัวเว้าต้มเนาะให้เว้าความจริงเลยน้องล่ะ
โดย
โดย
โดย อะ แบบอายุเด้
50ลงมานี่ก็
50ลงมา
โดยคุยได้
โดยเนาะ
ฟังพี่น้องเนาะ
โอเคแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอเคแหละคือสิชัดเจนเนาะชัดเจนในพี่น้องเนาะเพราะว่าน้องว่า
โดย เพราะว่าอายุประมาณ 50ลงมานี่ก็สิให้คำปรึกษาเราได้แล้วก็ดูแลเราได้เนาะ
50 ลงมา
โดยโดย
โดยเพิ่นก็สิเป็นทั้งผู้หลักผู้ใหญ่แหน่เนาะนิสัยเพิ่นก็เนาะ
โดย
โดยโดย
โดย
อ่ะก่อนอื่นก็น้องหลานี่ได้เอาโทรศัพท์มาอยู่บ่มื้อนี้
บ่ได้เอามา
นะเบิดแล้วถ่ายเนาะ
เอาแล้วคือมาสร้างว่าแท้น้องหลา
เฮ
แบตเบิด
้
แบตหมด
โดย
เอาเฮ็ดให้ได้บ่เท่าบ่าวผู้ไทยสิได้บัดนี้ หรือว่า ทางทีมงานเฮามีอยู่บ่เฟซเพิ่น
เออ ทางทีมงานเฮานี่
มีอยู่โดย
โดย
ก็มี
โดยโดย
บ่าวพาเพิ่นมีบ่
โดยก็มีอยู่
มีอยู่เนาะ
โดย
ก็เอานำทีมงานเฮานี่ก็ได้เนาะ
โดย
โดย ก็บ่เป็นหยังน้องหลาเนาะ
โดย
ฉากแบตบ่หรือว่ามันเป็นหยังตัวจับ
แบตมันเสื่อมมันสากแบตบ่อยากเข้า
อ๋อโต
เดี๋ยวโทรศัพท์ตกน้ำ
โดย แม่นอยากได้ใหม่บ่จักน้องหลานี่ คันว่ามีผู้ใหญ่ซื้อให้ก็เอาเนาะน้องหลาเนาะ
โดย
บ่เป็นหยังยินดีเนาะ
โอ้คำชื่อให้กับมาพาก็เอากันได้กับชื่อให้มาพากันเนาะ
โด
แล้วเปลี่ยนได้วะ
ยฮะ ก็โอ้ลมกับน้องเพิ่นก็
โดย
โดนพอสมควรพ่อแม่พี่น้องเลย ก็ ให้ลุงใหญ่เพิ่นมอบ เงินให้น้องเพิ่น
โดยโดย
โดย
เนาะ
โดย
มาฮอนนี้ก็มันก็ ค่ำแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยเฮาก็ได้ย่างมาแน่มื้อนี้เนาะบ่ได้ขี่รถพ่อแม่พี่น้องเลยทางเปื้อนเนาะ
โดย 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 ก็
รู้สึกแนวใดเนาะทางน้องเพิ่นก็
ดีใจ
ดีใจโอ้โดย
โดย
พี่น้องเนาะทางลุงใหญ่ก็ได้มาฮอดมาถึงทางเฮือนน้องนัดเป็นที่เรียบร้อย
โดยโดย
ก็ลุงใหญ่ก็ได้รับมอบหมายจากย่าอ้ายเพิ่นทั้งฟัง พี่น้องเพื่อนบ้านเฮาเนาะก็เพิ่นว่าให้มอบให้ลุงใหญ่เป็นสะพานบุญมามอบเงินให้น้องเพิ่น
โดยโดย
ลุงอ่ะ
ขอบใจ
โดย
อันนี้ก็
เคยคิดว่าสิไล่อยู่บ่แบบนี้เวลาสัมภาษณ์ครั้งแรก
เงินผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ก็บ่คิด
ฝากมาให้น้องนัดเพิ่น
คิดเนาะ
ก็ฝากมาทางช่องลุงใหญ่เพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ยินดีนำน้องเพิ่นเนาะ
โดยโดยโดย เราก็มายินดีน้ำน้องเพิ่นเนาะ
รู้สึกจังใดน้องล่ะ
รู้สึกตื่นเต้น
ตื่นเต้น
แต่ว่าทั้งน้องเพิ่นนี่ก็บ่เคยคิดเนาะว่าสิไล่โดย
คันว่า บ่าวเท้านี่เต้นเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<laughs> เอาก็ เคยได้เงินซ้ำนี้อยู่บ่
ก็เคยได้
อ๋อหากแต่ว่าแบบนี้เฮาได้จาก FC หรือว่าจากอันพี่น้องเฮาทางนั้นเฮาก็ภูมิใจเนาะ
มีบางคนเฮาบ่เคยรู้จักเนาะ
โดย
โดยว่าคนเฮา
เพิ่นเอาให้เฮา
โดยโดย
บ่เคยรู้จักกันพี่น้องแต่เพิ่นมีน้ำใจส่งเงินมาให้น้องเพิ่นเนาะ
โดย
ยายเอ้ยเนาะทางลุงใหญ่ก็เป็นสะพานบุญมาให้มอบให้น้องเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
โดยโดย
ทางทีมงานเฮาก็อยากขอขอบโมกขอบใจทางยาอ้ายเพิ่นเนาะที่มีน้ำใจได้มอบเงินให้น้องเพิ่น
เท่าใดน้องหลานน่ะ
ก็ ขอบมุกขอบใจหลายๆเนาะ
ฮะ
เท่าใด500บ่
500
อ๋อ 500 โดยกับขอมกขอบคุณทางอ้ายเพิ่นเนาะ
500พี่น้องโดยก็ โดย โดยโดย
แล้วก็ลุงใหญ่พร้อม
โดยโดย
กับน้องเพิ่น
โดย
ก็มีแต่ว่าให้น้องน่ะอวยชัยอวยพรให้เพิ่น
โดยโดย
โดย
โดย ขอให้มีสุขภาพเข้มแข็ง ขอให้ เฮ็ด หน้าที่การงานได้สำเร็จ
โดย
โดย
ให้น้องเท่าใดก็ให้คืนให้อ้ายเพิ่นน่ะ
เป็นร้อยเท่าพันเท่า
โดยโดยเนาะ
โด ยขอขอบมกขอบใจอ้ายเพิ่นเนาะ
นี่ก็คำอวยพร
โดย
โดย
จากน้องเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่
โดย
แต่ว่าทางน้องเพิ่นนี่เก่งได้อวยพรได้แต่ว่าบ่ผ่านได้รับในสิ่งนี้โอ้ย
น้องเอ้ย
ให้ อวยพรบ่เป็นบ่ผ่านน่ะ
<laughs> พอบอกเนาะ
ใครเนี่ยว่าพาเพิ่นให้ว่าเท้านี่ยันเต้นเลยเนาะเอากะ
โดย
โอ้ร่วมกับน้องเพิ่นกะโดนพอสมควรเนาะลุงใหญ่ว่าพา
โดยพอสมควรนะพี่น้องเนาะ
โดย
โดยโดย
บัดนี้มันก็ตะเวนก็ลดค่อยถอยลงแล้วเฮาก็สิได้ล่ำลาน้องเพิ่นเนาะ
โดยโดย
เพราะว่าเมื่อทางบ้านเฮาก็เฮามื้อนี้เฮาก็ได้ย่างมาพี่น้องเนาะ
<laughs>
ก็มันจะค่ำนะก็ สิได้ล่ำลาทางน้องทาง FC เฮาพร้อมเนาะ
แบบ มักฮักกะ ทักทายกันกลับมาพ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่าน้องเพิ่นกะ
โดยติดต่อผ่าน ช่องทางเฮา
ได้เปิดใจเป็นที่เรียบร้อย
โดย
โดย
มักฮักกะทักทายกันเข้ามาทางช่องบ่าวท่าบ่าวผู้ไทยหรือว่า
โดย
ลุงใหญ่เพิ่นเนาะ
โดย
โดย
ลุงใหญ่ Channel บ่
โดยโดย
แล้วก็บ่าวพา
อารุณโดยบ่พา
โดย
บ่าวพารุ่นเนาะ
อารุณเนาะ หรือว่าจะทักเข้ามาดิ้นนำหรือว่าพูดคุยนำก็ได้เนาะแบบว่าทางพ่อแม่พี่น้องก็รู้สึกแนวใดก็คอมเมนต์มาได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยโดย
โดย
โดย
โดยโดย
เฮาก็ยินดีต้อนรับเนาะ
แต่ว่าได้ยินแล้วเรื่องอายุเนาะ
โดย
50ลงมาพ่อแม่พี่น้องเลย น้องเพิ่นบอกเนาะเอามาวันนี้ก็ขอมอบขอบคุณที่น้องเพิ่นให้สัมภาษณ์หรือว่าให้ถ่ายเนาะเผยแพร่ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง
โดยโดย โดยโดย
โดย
อ่ะมาวันนี้ก็ขอกราบคำว่าสบายดีสบาย
สบายดี
โดยสบายด
ดี
สบาย
โ
ี
ดี
ดยเนาะ
เฮาก็
เอ้ยโชว์โชว์โชว์เงินอยู่ตายเลย
เอาเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยบ่าวท้าวบ่าวผู้ไทยก็ได้โอ้ลมกับน้องเพิ่นเป็นทีเรียบร้อยเนาะ
เอา เออเยอะ
ก็ลักๆแล้วก็น้องเพิ่นก็ได้เปิดใจนั่นแหละเนาะ มักหักก็ทักทายกันเข้ามาจาก ช่องเฮาได้เนาะ
เอาลง
ตามคลิปเลยพ่อแม่พี่น้องเลย
เอามันบ่ได้มิวอัน
ก็น้องเพิ่นก็ได้บอกแล้วอายุก็คือ50ลงมาเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่ะมาฮอนนี่ก็โอ้ลมกับพ่อแม่พี่น้องหรือว่า โดนพอสมควรเนาะ มักหักกับทักทายกันเข้ามาจากซ่องบ่าวเท้าบ่าวผู้ไทยพ่อแม่พี่น้องเลย บ่าวเท้าก็สิเป็นสะพานบุญแน่แล้วก็สะพานหักแน่เนาะ อ่ะก่อนอื่นก็ขอมกขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิ่งคลิปบ่าวเท้าแล้วแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะ อ่ะมาวันนี้ก็ขอกราบคำว่าสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเลย